พรบขาดจะต้องจ่ายย้อนหลังไหม มี เอฟ ซี ทางบ้านทักเข้ามาถามปุ๊กกัลยาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะว่าในกรณีที่เขาไม่ได้ต่อพรบมานาน วันนี้อยากจะทำพรบจะต้องไปจ่ายย้อนหลังไหม ปุ๊กจะบอกให้ฟังชัดๆ และย้ำอีกครั้งนะคะว่า ในกรณีที่พรบรถคุณขาดต่อมาไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี หรือ สิบ ปีก็ตาม แล้ววันนี้คุณอยากจะมาจัดทำพรบคุณสามารถนำสำเนาหน้าเล่มทะเบียนรถหรือหน้าคู่มือจดทะเบียนรถไปจัดทำพรบได้ทันทีเลยค่ะ ไม่มีค่าปรับย้อนหลังใดๆทั้งสิ้น พรบรถมอเตอร์ไซค์ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ราคาพรบอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อปี พรบรถยนต์ส่วนบุคคลจดทะเบียน เจ็ด ที่นั่ง จะอยู่ที่ราคา หกร้อยสี่สิบห้า บาทต่อปี กระบะแคบกระบะสองประตู ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทต่อปี เพราะฉะนั้นวันนี้คุณไปจัดทำพรบจะได้พรบราคานี้ค่ะ หากว่าใครไม่รู้ว่าจะจัดทำพรบที่ไหน พรบรถยนต์สามารถที่จะส่งมาให้ปุ๊กกัลยาดูแลให้ได้นะคะ และจะไม่มีการเสียค่าปรับย้อนหลังใดๆทั้งสิ้น พรบรถสำคัญมากนะคะ ต้องมีไว้อย่าให้ขาด เพราะว่าถ้าวันนี้คุณเกิดเหตุและไม่มีพรบคุณอาจหมดตัวได้เลยนะคะ พรบรถและประกันรถสำคัญที่คนดูแล ต้องการให้ปุ๊กเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับคุณ สามารถติดต่อทักหาปุ๊กกัลยาได้ด้านบนโปรไฟล์ที่ให้ไว้ ทำประกันสำคัญที่คนดูแลจริงๆค่ะ